คุณรอตรงนี้นะเดี๋ยวผมมา ไม่อยู่ที่นี่
แล้วเขาอยู่ไหน
มีอีกที่หนึ่งไปกันเถอะขึ้นรถ ยังอยู่ไหมครับนายหญิง นี่คุณกังวลอะไรเหรอ ใต้ผ้าคลุมปริศนา มีอะไรเหรอกฤษณาราช ที่นี่ก็ไม่มี
เขาอยู่ไหนกันนะ
ไม่ต้องห่วงหรอก เราหาเจอแน่ ดื่มชาหน่อยไหม
ไม่ค่ะ
เราตามหามานานแล้วนะ พักดื่มชาสักหน่อยเถอะ
ก็ได้ไปสิ
นี่คุณครับ ขอชาสองแก้ว
โอ้ได้เลยครับ
เร็วสิครับ
นี่ครับคุณ
นี่คุณดื่มชาก่อน เอาผ้าคลุมออกเถอะนะ
อ่า เดี๋ยวฉันกำลังไป คิดว่าว่างนักหรือไงกัน แค่ชั่วโมงเดียวนะ
จะหนีไปไหนเหรอฮะ จะให้ตามถึงนรกเลยหรือไงฮะ อย่าคิดหนีนะครับไม่อย่างนั้นน่ะ พี่เจอผมจัดหนักแน่
ไปเถอะเราพาเขาไปส่งตำรวจ ที่เหลือให้ตำรวจเป็นคนจัดการ
ไปเลย พูด
โอ้โอ้โห เต็มเต็มเลยผมบริสุทธิ์ครับท่าน ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
งั้นเหรอ ไม่ได้ทำอะไรเหรอฮะแล้วนี่ทำไมมีลายเซ็นของคุณวิทยาในเอกสารนี่ฮะพูด
ผมไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ
แกจะบอกมาดีๆหรือว่า
โอ้โอ้
ให้ฉันถอนขนแกทั้งตัวแกไม่รู้หรือไง ว่าแถบเนี่ยตำรวจใหญ่มากนะฉันจะจับแกห้อยหัว แล้วแขวนเอาไว้จับแก้ผ้าแล้วทุบให้กระดูกแตกละเอียดไปทั้งตัวแล้วปล่อยแกทิ้งเอาไว้ประจาน
โอ้โห
ทีนี้จะพูดความจริงได้หรือยัง พูด
ผมถูก บังคับให้ทำนะครับ แต่คุณตำรวจครับ ผมชดใช้ให้ระวีด้วยการให้ใช้เคเบิลฟรีนะครับ ตั้งหนึ่งปีน่ะ ผมทำตามที่เขาบอกว่า ให้กรอกใบสมัคร ทีนี้ระวี ก็เซ็นแบบฟอร์มนั่นให้ผม ผมกลัวแล้วล่ะครับ
ถ้ามีคนกลัวแล้วบอกแกว่าให้ยอมแพ้ไปแล้วแกจะใช้ชีวิตยังไงฮะเข้าใจคำว่ากดดันไหม
โอ้
ชีวิตมันไม่ง่ายนะ
ย
ฉันเข้าใจที่คุณกลัวนะ คุณถูกบังคับให้ทำทั้งหมดเนี่ย ใครเป็นคนสั่งคุณ ใครกันที่คุณกลัว
คุณเออเออคุณนายคงคา
แกกล้าดียังไงเอ่ยชื่อแม่ฉันออกมาฮะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้
กล้าดียังไงกล้าดียังไงพินทูใจเย็นก่อนคุณพินทู
ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ
เจ้าหน้าที่
คุณตำรวจครับช่วยผมด้วยช่วยด้วย
รีบพาออกไป
ทำไมต้องโมโหด้วย จะแก้ปัญหาด้วยการใช้กำลังอย่างนั้นน่ะเหรอ คุณรู้ไหมว่าพ่อคุณน่ะจัดตั้งมูลนิธิในชื่อของใครกัน เขาใช้ชื่อของคุณน้าคงคาไงล่ะ ถ้าออกหมายจับแล้วก็จะออกในชื่อของใคร เจ้าของมูลนิธิไง มันเป็นชื่อของแม่คุณนะ
นั่นแปลว่า พ่อจะตั้งมูลนิธิขึ้น เพื่อประโยชน์ของตัวเองอย่างนั้นเหรอ ผมไม่เคยคิดเลยว่าพ่อตัวเองจะทำเรื่องแย่แบบนี้ พ่อไม่คิดเลยเหรอก่อนจะเอาชื่อแม่มาใช้ วันพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวค่ะ มีทางช่วย คุณน้าอยู่นะคะ เพราะว่า เพราะว่าฉันรู้ดี ว่าเธอเองก็ไม่ได้ผิดอะไร
กฤษณาจะทำยังไง
ถ้าคนร้ายตัวจริง ยอมรับสารภาพกับตำรวจ เรื่องที่เขาทำลงไป ก็
คนร้ายตัวจริง กฤษณา คุณยินดีช่วยผมใช่ไหม
ค่ะ
งั้นขอเวลาผมหนึ่งชั่วโมง ชั่วโมงเดียวผมจะพาพ่อมาที่นี่ ให้เขาพูดความจริง แล้วหลังจากนั้น คุณไปออกหมายจับแม่ผมภายในหนึ่งชั่วโมง นี่คง เป็นทางเดียวที่ช่วยแม่ได้
ฉันจะช่วยคุณเองค่ะ ฉันจะรีบไปเอาหมายจับคุณน้ามา คุณรีบไปพาพ่อคุณมาที่นี่เลยนะ
คุณตีนานาถออกหมายจับคุณคงคาด่วน
เรื่องอะไรกันล่ะครับ
คุณนายคงคาเป็นภรรยาของคุณตุนตุนสิงห์นักการเมือง เขาคงหาทางช่วยภรรยาออกมาอย่างแน่นอน ก่อนที่เขาจะทันได้ทำอะไรเราจะต้องรีบจับกุมเขา
ได้ครับ
เดี๋ยวกฤษณาราชจะเข้ามา เอาหมายจับของคุณคงคานะ
แม่คิดอยู่แล้ว ว่าลูกคงอยู่ห่างแม่ได้ไม่นาน
น้องพินทูพี่ดีใจที่ได้เจอน้องที่นี่นะ
ดูนี่โซนูหลานรัก อากลับบ้านมาแล้วนะ
อ้าวนั่นพินทูซิงกลับมาแล้วเหรอ <laughs> ข่าวดีจริงๆพ่อมีความสุขมากเลยเนาะ
ผมไม่ได้กลับมาอยู่บ้านครับ ผมมาเพื่อช่วยแม่ไม่ให้โดนตำรวจจับตั้งหากเลย
พินทูบ้าไปแล้วเหรอ นายพูดอะไรอ่ะ
พี่ครับผมพูดเรื่องจริงนะ
พพพพพพูดอะไรเนี่ยพินทูซิง จับข้อหาอะไรกัน
อยากรู้เหรอว่าข้อหาอะไร ก็ได้ผมจะบอก
ผมดีใจนะที่คุณไขคดีได้อย่างรวดเร็ว จะให้ผมจัดการส่งเอกสารให้ผู้พิพากษาเลยดีหรือเปล่า
ไม่ค่ะ ฉันจะใช้หมายจับ แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ฮะ ทำแบบนั้นทำไม
ปัญหาไม่ได้มีแค่เท่าที่เห็น ฉันพบว่ามีคนหลอกใช้คุณคงคาให้ติดกับด้วยเหตุผลนี้ฉันเลยตัดสินใจ ให้คุณพินทูซิงพาคนร้ายตัวจริงมา
ผมมีเวลาไม่มากแล้วครับพ่อเพื่อช่วยแม่ตอนนี้ผมมีแค่ทางเดียวเท่านั้นพ่อต้องไปที่สถานีตำรวจไปสารภาพความจริงกับผม ตอนนี้เราเหลือเวลาแค่แค่สี่สิบห้านาทีเท่านั้น
คุณคะ จะไปไหนกันคะเนี่ย
คุยแบบนี้เสียเวลาเปล่าครับแม่ ผมรู้จักทนายชื่อคุณกัมเลส ผมจะรีบไปเขาอาจจะช่วยได้
พี่ครับ เขาช่วยเราไม่ได้พ่อต้องไปสถานีตำรวจ
นายต้องการอะไรกันแน่เนี่ยฮะ พี่คงไม่ทำแบบนั้น
คุณกฤษณาราช ระหว่างสมมุติฐานกับหลักฐานมันต่างกันมากเลยนะ หลักฐานจะพิสูจน์ว่าใครที่ทำผิดแล้วคุณสงสัยใครกันแน่
ท่านรองเชื่อฉันเถอะค่ะฉันจะรีบจัดการทุกอย่างภายในหนึ่งชั่วโมง ให้คนผิดตัวจริง ได้รับโทษ
ก็ได้ ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าพาคนร้ายตัวจริงมาได้ ไม่รู้ว่าผมจะดึงเรื่องได้หรือเปล่านะ แต่ผมคาดหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าคุณจะจัดการทุกอย่างได้อย่างเรียบร้อย ตามนั้นกฤษณา
พ่อครับไปกับผม
อะไร
นี่ลูกทำอะไรอ่ะ จะพาพ่อไปส่งตำรวจอย่างนั้นเหรอ เพื่อช่วยแม่งั้นเหรอ ชื่อเสียงของแม่ไม่สำคัญเท่ากับพ่อหรอกนะ
แต่สำหรับผมชื่อเสียงแม่สำคัญมาก
มองหน้าแม่เดี๋ยวนี้พินทู ถ้าแม่ไม่ผิดก็ไม่มีใครทำอะไรแม่ได้
แม่พยายามเข้าใจหน่อยสิครับ ตอนนี้ช่างเคเบิลเขาให้การซักทอดแม่แล้วนะครับ ตอนนี้ตำรวจกำลังมาจับแม่มันยากแค่ไหนกว่าผมจะขอร้องทางกฤษณาได้อะ
ไปกันแม่จะไปสถานีตำรวจไปดูว่าใครที่มาใส่ร้ายแม่
นายหญิงนี่เป็นเอกสารปล่อยตัวพ่อของคุณ แค่คุณเซ็นตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เจ้าหน้าที่
พ่อคิดอยู่แล้ว ว่าความซื่อสัตย์ของลูกสาวพ่อคนนี้เนี่ย จะช่วยพ่อได้แน่ ฝันของพ่อเป็นจริงแล้วล่ะ
กฤษณา คุณต้องช่วยแม่ผมให้ได้นะ พ่อจะไปหรือไม่ไป
คุณกาเบลชเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ
เออได้ได้ได้คุณบอบลูผมจะช่วยนะครับเดี๋ยวเราทำเรื่องประกันตัวให้เองนะครับตอนนี้นั่งก่อนดีกว่าเออเอาเลย เออนี่คุณชยามครับ เตรียมเอกสารพวกนี้หน่อยนะครับแล้วก็ส่งเอกสารยื่นประกันตัวไปที่ศาลเลยแล้วกันนะ
พ่อครับ ถ้าพ่อไม่ยอม ไปโรงพักกับผมตอนนี้เดี๋ยวนี้ ยังคงดื้อ ผมขอสาบานต่อหน้าแม่ของผม ว่าผมจะยิงตัวเองตรงนี้
พินทู
อย่าเข้ามานะ ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
อ้าวคุณจอเบ มีข่าวอะไรเหรอครับ
คือผมมาแจ้งข่าวร้ายนะครับ ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว
อ่าฮะ
ก็คือคุณนายคงคานะสิกำลังจะโดนจับแล้วครับ
ข่าวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย
นายหญิงให้เวลา ให้โอกาสคุณพินทูไปช่วยแม่ได้แค่ภายในหนึ่งชั่วโมงนี้เท่านั้น
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่านายหญิงเข้าข้างเธอสินะครับใช่ไหม เดี๋ยวมาคอยดูกันนะว่าผมจะจัดการกับฉากรักแท้นี้ได้ยังไงนะครับวางสายก่อนนะครับสวัสดี อืม ตุนตูนซิง
ขอสัมภาษณ์ท่านรองหน่อยครับ
ขอสัมภาษณ์
ขอสัมภาษณ์ท่านรองหน่อย
ขอสัมภาษณ์หน่อยเดี๋ยวครับเข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้ครับ
ทำกิริยาแบบนี้ได้ยังไงทำไมถึงกล้าบุกมาในสถานที่ราชการแบบนี้
เรื่องจะเป็นข่าวใหญ่คุณมีขั้นตอนในการสืบสวนยังไงบ้างครับ
ในเมื่อเราสงสัยทำไมเราต้องรออยู่ข้างนอกด้วยล่ะครับ
คนทั่วไปเนี่ยไม่ได้รับข่าวที่แท้จริงนะครับแต่คุณกลับจะไม่ตอบอะไรเลยเหรอ
ผมว่าพวกคุณใจเย็นลงก่อน เดี๋ยวอีกไม่นานก็ได้รู้คำตอบกันแล้ว
ที่คนร้ายตัวจริงเนี่ยยังไม่โดนจับเป็นผลจากการเมืองหรือว่าการเงินแน่ครับช่วยบอกหน่อย
ก่อนอื่นเลยพวกคุณหยุดสร้างข้อกล่าวหาก่อนกฤษณาราชกำลังจัดการอยู่มันต้องใช้เวลาไหมตอนนี้มีปัญหาแต่เดี๋ยวเราต้องจับเขาได้อย่างแน่นอน
ดูท่านจะสับสนนะครับ
ก็ได้ถ้าคุณคิดว่าเราทำงานล่าช้าถ้าอย่างนั้นผมจะโทรไปสั่งออกหมายจับทันทีเลย ฮัลโหล นี่ผมอากาศสิงห์พูดนะครับ ออกหมายเรียกให้จับคุณนายคงคาเดี๋ยวนี้เลยครับ
โอ้โอ้โอ้คุณนักข่าว
พี่บีฮารีข่าวที่พี่บอกมันเด็ดมากเลยรู้ไหมสุดยอดมาก
วันนี้น้องชายอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวจะมีข่าวเด็ดกว่านี้อีกอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะอยู่แถวนี้ล่ะอะสวัสดี
ได้
อ้าวคุณสวัสดี ยายเหมืองฐานกฤษณาคอยดูสิ ว่าฉันน่ะสนับสนุนหน้าที่การงานแกแค่ไหนกัน คอยดูต่อไปเถอะนะ ว่าในหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้จะวุ่นวายแค่ไหน
ไปรับหมายจับคุณคงคาที่ผู้พิพากษาให้ด่วนเลยนะ
พินทูเงียบไปไม่เห็นติดต่อมาเลย
พ่อต้องรับผิดชอบ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้ ถ้าผมพาพ่อไปไม่ได้ ผมยอมตายที่นี่ซะดีกว่า
ไม่นะพินทูอย่าทำอย่างนี้
ผมจะนับถึงสามนะ หนึ่ง สอง สาม
ก็ได้ พ่อ พ่อจะไปกับลูกเองพ่อ พ่อยอมไปโรงพักแล้ว
เออกฤษณา
คุณพินทู คุณช่วยรีบหน่อยได้ไหมคะตอนนี้ฉันโดนกดดันจากเบื้องบนน่ะ
เรากำลังจะออกจากบ้านแล้วอะเออกฤษณาช่วยทวงเวลาผู้ตำรวจเอาไว้หน่อยนะ
อีกสิบนาทีก็จะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนี่นา
ไปเถอะ
ไปเถอะลูก คุณบับบารูผมต้องขอโทษด้วยเรื่องการประกันตัวแม่ของคุณนะครับ
ฮะ เป็นไปไม่ได้เนอะ ไม่มีทางหรอกเมื่อกี้คุณเพิ่งบอกว่าประกันตัวได้ตอนนี้มาบอกว่าไม่ได้หมายความว่ายังไง
คุณบับบารูครับใจเย็นก่อนสิครับเราต่างกังวลเหมือนกันผมว่าเรื่องนี้มันดูซับซ้อนมากเลยนะครับ แม่คุณถึงไม่ได้ประกันตัว